ยกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิดสาธุสวัสดีครับทุกท่านนะครับ มาหา หลวงพี่อ้อคนกรุงเทพ บวชแล้ว
อืม
<laughs> ก็ผมตั้งใจนะครับตามที่ได้พูดไว้เนาะ คืออาจจะเคยล่วงเกินท่านนะครับโดยกายว่าจาใจบ่อยากให้เป็นบาปเป็นกรรมบ่อยากให้เป็น เขาเอ่นว่าเป็นบุญเป็นคุณนะครับเป็นบาปเป็นกรรมหลวงพี่ท่านบวชแล้วก็อยากให้ ท่านมี สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต นะครับผมกะมาขอขมาตามที่เฮาได้ว่าไปแต่ว่าดอกไม้เราไม่ได้ไปซื้อนะก็คือ เอาตามโบราณประเพณีอีสานนี่คือนี่หาคูเหินขันหาแล้วก็ซื้อถวายหลวงพี่ไปแล้วบ่ของพวกกัน
ไว้ละ
ถวายแล้วเอาขนาดค่าไฟอะไรหลวงพี่เพิ่นไปถวาย ให้เบิดเลยบ่ อันนี้คือทิปที่ผมได้มาวันนี้นะครับผมไปร้องเพลงมา ก็เดี๋ยวจะถวายหลวงพี่แล้วก็ให้หลวงพี่ทำบุญต่อ
โอเค
ที่วัดก็ได้ครับผม จากบาทบุกค่อยว่ากันไปมาเดี๋ยวขอเข้ามาหลวงพี่มายงมา ด้วยกัน
อายงขึ้นไปได้บ่
ยงล่างก็ได้ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กายกรรมสามวจีกรรมสี่มโนกรรมสามกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ขอให้กรรมนั้นเป็นอโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมด้วยเถิดสาธุขอเข้ามาหลวงพี่ ครับ ให้หลวงพี่ ตั้งใจบวชปฏิบัติ สาธุ อโหสิกรรม เป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิมนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส
รักกันเหมือนเดิม
หลวงพี่เอากูแล้ว คือเก่าครับว่า มันอาจจะเป็นเพราะว่าความเข้าใจกันเนาะ
อืม
หรือว่าอาจจะ
มึงบอกหลายได้มัน
โอ้ <laughs> เละเลยเนาะ
มึงบอกหลาย
มันขึ้นมาท่านนั่นแหละ
มึงก็ด่ากูนี่โอ้โหมึงนี่ด่ากูซะเสียหมดเลย
เอาถ้าไม่มีใครตีเตียนเราก็ไม่ดีขึ้นนะ
โอ้มึงด่าพี่เนี่ยมึงด่า
นี่ท่านยังแค้นอยู่เลยผมจะเอาของกลับนะงั้น <laughs> ครับกะ
นะฮะดูแลเจ้าของดูแลครอบครัว
ให้หลวงพี่สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้ว มักอย่างหนึ่ง
ครับ
กูมึงเห็นงานกันเป็นทีมดิ
<laughs> กูบอกแล้วว่าอย่ามีเรื่อง <laughs> อย่ามีเรื่องกับใครก็อย่ามีเรื่องใครอย่ามีเรื่องกับซองฮี
โอ้มึงทำงานกันเป็นทีมเลย
<laughs> ก็
FC ก็แคปส่งกูจังเลยกูบอกไม่ต้องส่งกู
ขอโทษหลวงพี่ไปเรา ที่จริงผมกับหลวงพี่อ้อนี่ผมว่าเขานิสัยคือกันนั่นแหละ คืออันไหนที่มันไม่ใช่ความจริงเราก็เหมือนกันทั้งคู่ก็ไม่อยากจะให้ตรงนี้มันเสียไปผม แนมถึงตอนเขาร้องเพลงนำกันเนาะไปอยู่กับเมก้อยโอ้ได้เงิน300ไปหานั่งกินลาบโซเล่นกัน
แต่ว่าเอ้ยเดี๋ยว มีแป้วบนหัวกันวะนะ
เอา
อ้าว
ตรงเนี้ยมาเบิ่งมาเอากล่องมาเอากล่องมาเบิ่งมา
ว่ะเฮ้ยใช่เหรอ
ที่เดียวกัน
วันเดียวกันเลย
ถือฟันบ่
ตอนนี้ท่านสามารถทำอะไรผมได้นะเพราะว่าท่านบวช
ไม่หรอกพี่ไม่ทำ
เมื่อกี้ท่านไปแล้วนี่ดอกนึงเนี่ย <laughs> อันนี้หลวงพี่ฉันครับ
สันได้อยู่เนาะพวกนี้เนาะ
แมนไซยาไนครับ
แต่ว่า 7 มื้อก็พยายามให้บ่กินไอ้ที่มันเป็น
เนื้อสัตว์
น่ะพยายาม
บ่กินเนื้อสัตว์
กินแค่เกาละเนื้อสัตว์แต่ว่าไอ้พวกมะมงมะม่าที่พยายามบ่ จะไม่แตะกลางคืน7 มื้อ
มันต้องกะเพราดีกว่ามั้ง
ได้อยู่ไหมวะ
อร่อย บ่คันนี้เฮาได้ทบทวนเจ้าของอยู่ในวัด ทบทวนเจ้าของ
แต่ว่าโตกันหากันดีนะเนาะที่แรก
ยังไม่จบล่ะ
ทำงานกันเป็นทีม
ก็นี่แหละผมเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไอพีออกันหูดี
เออ ทำงาน
เป็นคนจิตใจเป็นสิล่ะโกรธง่ายหายเร็วซ้ำใดซ้ำหนึ่งมันบ่ล่ะคนเฮาคันมันจิตใจบ่ดีอีหลีบ่ มันสิบ่มาเห็นหน้ากันดอกนี่ว่าเอ้ย พอไล่สดด่าไปเสร็จเอ้ย คุยกันนะกูขึ้นรู้ตนเราแต่ว่า <laughs> แต่มันก็ได้พูดไปแล้ว
แต่พี่ก็ไม่ได้ดูหรอกเอาจริงนะ
ไม่ต้องดูไม่ต้องดู
ส่วนใหญ่พี่ไม่ได้ดูหรอก
ครับหลวงพี่
FC ส่งมาพี่ก็ถามว่าไม่ต้องส่งมาหรอกครับก็ปล่อย
มันจบไปแล้วแหละ ถ้าเราเนี่ยคนเรามันทุกสถานะมันก็ต้องมีขนาดผัวเมียยังทะเลาะกันเลย
อืม
แม่นบ่ล่ะเป็นพี่เป็นน้องกันมันก็ต้องมีบ้างแหละที่ถือว่าเฮาได้เคลียร์กันแล้วเฮาบ่มีหยังค้างต่อค่าต่อกันต่อไปบัดนี้แม่นบ่ล่ะมันเป็นความ ซื่อสัตย์ความเป็นความสดใสใจจริงของเฮาแล้วต่อไปจากนี้ที่ผมมากราบมื้อนี้ให้หลวงพี่มีความสุขความเจริญครับ
มาแต่ใส่ไปเล่นที่ไหนมา
สังขละ
สังขะ
แม่น
ก็ขอให้ปังๆปัง
ครับผม รับ
สาธุ
ให้พรเป็นบ่นี่
บ่เป็น บวชมาเนี่ยบ่ทันได้ท่องอีหยังอยู่เด้นี่เขาใส่ไปพุ่นน่ะ
โอ้
แต่ว่าหาเงินเข้าวัดได้หลายหมื่นแล้วเด้
กูสิได้บุญบ่นี่ โอ้
บวช
นี่บ่สั่งไหมครับ
ได้เครื่องมือ นั่น
ก็ฝากพระอาจารย์อ้อท่านเป็นเจ้าวาดอยู่ที่นี่นะครับ <laughs> พอแล้ว
สิยึดอำนาจอยู่ โทรหาน้องคนที่หลวงพี่ฟ้องหมิ่นประมาทเขาแล้วเขายังจ่ายค่าเสียหายหลวงพี่ไม่หมดหลวงพี่ก็เลยอยากจะให้อภัยน้องมันก็จะโละหนี้ให้มันนะครับโทรมาแล้ว ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
สบายดีไหม
ผม สบายดีครับพี่ อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ครับผมครับผมเรายังค้างจ่ายหลวงพี่เท่าไหร่เนี่ย
อีก งวดหนึ่ง5,000
อีกงวดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ครับพี่
อีกงวดหนึ่งนะหลวงพี่อนุโมทนาบุญให้นะโละให้นะยกให้นะ
โอ้ขอบคุณครับพี่
ยกให้หลวงพี่ให้อภัยไม่ต้องให้แล้วนะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ครับขอบคุณครับพี่
หลวงพี่โทรไปบอกให้ทนายถอนฟ้องนะ
ครับครับขอบคุณครับพี่มา โดดนานแค่ไหนครับพี่
บวชไม่นานหรอกบวชไม่นานหรอกบวชไม่นาน สู้ๆนะหลวงพี่ให้อภัยนะ
ครับ
เป็นกำลังใจให้
ครับผมเช่นกันหลวงพี่
เดี๋ยว
มีแต่เจตนาดีให้แหละครับหลวงพี่ให้อภัยผมครับผมไม่ได้ครับขอบคุณครับหลวงพี่ถ้ามีโอกาสเจอกัน
ครับครับครับ เดี๋ยวหลวงพี่ เดี๋ยวหลวงพี่ ได้ เดี๋ยวหลวงพี่โทรไปบอกทนายตอนนี้แหละ
ครับผม
โอเคครับ
ครับขอบคุณครับหลวงพี่
ครับผมครับผม
ครับ ครับ
แบบโทรหาทนาย สวัสดีครับเพื่อน
ครับว่า
หลวงพี่บ่ได้เอาส่วนที่เหลือของน้องละเด้อถอนฟ้องให้มันแน่
โอ้ เอ้า บวชแล้วล่ะบ่
บวชแล้วแล้วบวชแล้วแล้ว
โอ้ยบ่ฮู้ข่าวเลยเนาะสิไปหาในมื้อช่วงอาทิตย์นี้ว่างพอดี
กะแวะมาเล่นนำกันก็ได้ผ้าเหลืองก็เลยมาเล่นมาแวะมาเยี่ยมผ้าเหลืองก็ได้
โอเคครับ ครับ เดี๋ยวสิแวะไป
ถอนฟ้อง ถอนฟ้องให้น้องมันแน่เด้อ
โอเคครับผม
อนุโมทนาบุญให้มัน
ครับผม ครับ ครับ
ครับ เจอกันเด้อเพื่อน
โอเคครับผม
โอเคครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับผม <laughs> โอเคครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ